อันเวลาเวลาที่ ไปสู่ศพเขาเชิงตะกอนยามกลางคืนน่ะมันบ่แม่นปู่ติครับ
โอ้ยเกือบเกือบสู้คน เรื่องนี้ คันชอบใดลูกเต้าเขาหรือหลานเขาสิบ่มาเบิ่งมาแย่งสิย่ำ
แล้วเขาเอิ้นสัปเหร่อเป็นบ่หลวงปู่สนะ
ย่ำมาเนี่ย สองทุ่มสามทุ่มมัน
ครับ
คอยก็ไปเบิ่งเหมือนถึงบ่เบิด จังซี่นะก็ไปเปิดให้ก็ซ่องเบิ่งมันก็นี่คันมันบ่เบิดก็ เพราะมันมันยังอยู่เราคนก็ บ่เบิดอีดี
บ้านเฮา บ้านเฮาครับ
เออเลยก็เอาเอาเอาทานไปเติมจังซี่นะเติมไป
แต่ว่าก็บ่มีพระองค์ใดกล้าไปคือปู่เดะตอนนั้นแม่นบ่
บ่แล้ว
เอาแสดงว่าหลวงปู่ก็เป็นสัปเหร่อเป็นทั้งพระแล้วก็สัปเหร่อ
ว่าสันกับแมนว่าสันกับแมน
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าปู่จะเป็นคนเอาเอาไม้ไปกระทุ้ง
ใช่
เออ
เอา
กระทุ้งศพ
องค์อื่นไม่ไม่
เออ
หลวงปู่ไม่กลัวใช่ไหม
ทำ
จะกลัวอะไร
ผีอะ
คนตายแล้วมันก็เท่ากับ อย่าว่าง่ายๆเท่ากับหมาตายนั่นแหละ
อื
เออ
ม
ไม่มีศีลไม่มีอะไรหรอกครับถือว่าเป็นของธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายใครจะหลีกได้มีแค่นั้นคิดเอา
อืม